หลายท่านสอบถามมาเกี่ยวกับความคืบหน้าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หลังจากผ่านปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนนะครับ ผมเช็คข้อมูลล่าสุดนะครับ ความคืบหน้าณปัจจุบันนะครับ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งทางกระทรวงการคลังได้ร่างพรบนะครับทำการกู้เงินเพื่อที่จะมาใช้ในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ส่งร่างพรบให้ทางกฤษฎีกาพิจารณาอยู่นะครับ กฤษฎีกาก็คือฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลนะครับกำลังพิจารณาว่าข้อมูลร่างกฎหมายพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทที่จะใช้ในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรนะครับ กฤษฎีกากำลังพิจารณาอยู่นะครับ แต่ข่าวล่าสุดก็แจ้งว่าก็น่าจะได้รับทราบผลในช่วงเดือนมกราคม หกเจ็ด นี้นะครับ เมื่อกฤษฎีกาพิจารณาแล้วหากผ่านนะครับไม่มีปัญหาใดๆก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วผ่านไม่มีปัญหาอะไรก็ส่งเข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับ สภาก็ทำการพิจารณาก็คือท่านสสนะครับ ทุกท่านก็ร่วมกันพิจารณานะครับ หากผ่านสภาก็สามารถเดินหน้าตามขั้นตอนได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งคาดว่าหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนงานเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้ ไม่สะดุดไม่มีปัญหาใดๆ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก็น่าจะเริ่มโอนให้กับพี่น้องประชาชนได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ ก็จะได้ใช้จ่ายกันคนละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ ล้านคนทั่วประเทศนะครับ ได้คนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็ถ้าไม่ติดขัดใดๆ ได้ใช้เงินกันช่วงเดือนพฤษภาคมปี หกเจ็ด นี้ แต่หากขั้นตอนบางส่วนอาจจะติดขัดไปหรือต้องไปปรับปรุงแก้ไขเนี่ย ก็อาจจะทำให้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าช้าออกไปอีกนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายนะครับ ซึ่งรัฐบาลยืนยันว่าเดินหน้าเต็มที่แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย และไม่กระทบวินัยการเงินการคลังของประเทศนะครับ เพื่อเดินหน้าโครงการนี้ให้ประชาชนได้เงินดิจิทัลคนละ หนึ่งหมื่น บาท นำไปจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจและการใช้จ่ายภายในประเทศนะครับ ถ้า ไม่มีปัญหาเป็นไปตามขั้นตอนพฤษภาคมหกเจ็ดนี้ได้รับเงินดิจิทัลกันคนละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าเกิดมีขั้นตอนบางอย่างต้องพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมก็อาจจะยืดออกไปอีกหลังจากเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดนะครับเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบแต่รัฐบาลบอกว่าจะทำให้เร็วที่สุดภายใต้ขั้นตอนของกฎหมายนะครับตอนนี้ก็ลุ้นกันนะครับแต่ข่าวล่าสุดบอกว่าในช่วงเดือนมกราคมหกเจ็ดนี้ กฤษฎีกาจะตีความอย่างชัดเจนสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทครับ